สำหรับเรื่องผมสิเว้านี่นะครับ ถามว่าเกินไปบ่ครับ FC ก็ลองฟังเบิ่งเด้อครับเด้อที่บอสผู้หญิงเนี่ยเพิ่นได้เว้าไว้เนาะครับถึงอดีตผัวเก่าก็คงสิบ่แม่นไผดอกครับก็คงสิเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่แหละครับ ล่าสุดนะครับบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้โพสต์ข้อความนะครับว่าร้อยผัวแล้วหนักหัวไผแค่หยังเฮาฮักกัน FC เต็มล้านกำลังใจเยอะอบอุ่นมากๆนี่แหละครับคือคำเว้าที่เราได้เว้าเนาะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับเกิดหยังขึ้นมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาครับสำนักข่าวใหญ่ๆเพิ่นได้เอาข้อความนะครับที่จังไดล่ะอดีตภรรยาเล่านั่นล่ะครับหรือว่าบอสผู้หญิงล่ะได้เว้าเนาะครับถึงประโยคสำคัญนะครับเนาะว่าผัวเก่านะเขาเรียกว่าขยะเฮ็ดให้โซเชียลนะครับถือว่าสนั่นหวั่นไหวนะครับเนาะหลังจากที่คลิปนี้นะครับคนเอาไปเว้าถึงกันนี่แหละครับแล้วก็ในคลิปนะครับเป็นช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาซึ่งในคลิปนั่นนะเราบอกว่ามึงจะมาหัวใจรออะไรมึงเป็นกระเทยอย่ามาว่าอกหักได้ยินข่าวว่าผัวเก่าทักมาขอคืนดีมึงใจใจหน่อยผัวเก่าน่ะเขาเรียกขยะโอ้ก็ถือว่าร้อนแรงพอสมควรนะครับเด้อแล้วก็หลายคนนี่เอาเขามาเว้ามาว่ากันนะครับอย่างเพิ่นบอกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นวิบัตินั่นละอยู่เงียบๆบ่เป็นความจริงชนะทุกสิ่งนั่นละอยากเห็นบทสรุปตอนจบโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองปากบอกว่ารักลูกสุดหัวใจแต่ด่าผัวเก่าหรือพ่อของลูกต่อหน้าลูกลืมไปว่ามีหลายคนผู้ใหญ่บ้านเจ้าบุญหลายคักแล้วเจ้าหนีไปให้ไกลอย่ากลับมาเด้อเรื่องนี้เรื่องลูกนี่เคลียร์ให้ชัดเจนเบิ่งทรงแล้วนะโอ้มันสงสัยมันก็ต้องแบ่งกันโอ้ถือว่าเว้าแฮงอยู่เด้ครับพี่น้องถือว่าครั้งนี้ถือว่าคักเด้มันก็ต้องร้อนแรงเป็นธรรมดาเนาะครับโซเชียลมันแฮงเร็วครับ นี่นะครับ หลายคนนี่บางคลิปที่หลายๆคนเห็นนะครับบ่ว่าสิเป็นการแต่งกายหรือว่าคำเว้าคำจาหลายๆอย่างที่เขามาเว้ากันนั่นล่ะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ไปเรื่อยล่ะครับ ยิ่งบ่มีทางสิกลับมานะครับ นึกว่าสิเงียบแล้วไปเนาะครับ หลังจากที่เรื่องรถน่ะเนาะ แต่ว่าประโยคนี้นี่ถือว่าเด็ดแล้วล่ะครับ คนเอามาก็บ่ฮู้นะครับว่าเลาได้กินหรือบ่กิน แล้วก็คือได้เว้ารุนแรงแบบนี้เนาะครับเนาะ หลายๆคนก็สงสัยอยู่ครับ แต่ว่าอันนี้มันก็แล้วแต่ล่ะครับ เพราะว่าเพิ่นเว้าเองเด้ เฮาบ่ได้ไปบังคับให้เพิ่นเว้าเด้ มันก็คงสิออกมาจากปากเพิ่นนั่นล่ะครับ สำนักข่าวหลายๆสำนักก็ได้เอามาเขียนมาเว้ากันเนาะครับเนาะ เพิ่นก็คงสิลอกจากคลิปนั่นล่ะครับมาเว้า พอเว้าแล้วมันบ่แม่นเรื่องเล่นๆเดะครับ บ่ฮู้ว่าคิดจั่งใด ยิ่งมาโพสต์อีกล่าสุดนี่ร้อยผัวมันหนักหัวผู้ใด โอ้ เลาตอนนี้ถือว่าบ่ได้ง้อบ่ได้แคร์ผู้ใดดอกครับ สิเฮ็ดหยังกะแล้วแต่ว่าล่ะ เลาก็ว่า FC เลาหลายเนาะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับ มันก็ FC ไผ FC มัน อันนั้นก็แล้วแต่ผู้ใดมักสนับสนุนก็แล้วแต่เนาะครับ เราบ่ต้องไปว่าเพิ่นแล้วครับ มันหมดแล้วครับ สิ่งที่สิว่ากันแล้ว ต่างคนต่างเฮ็ดสิเอาเท่าใดร้อยคนพันคนน่ะก็แล้วแต่ดอกครับ มีความสุขจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นนั่นนะครับ มันเป็นเรื่องที่บ่ต้องเอามาเกี่ยวข้องกันแล้วครับ เพราะว่ามันห่างไกลกันแล้วณตอนนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ถือว่าบางคนนี่มันยังรับบ่ได้นะครับ ทั้งๆที่เป็น FC เพิ่นมาก่อนเนาะ ซึ่งมันแตกแยกกัน โอ้ มันด่ากันเลยครับในหั้นนี่ ในคอมเมนต์นี่โอ้เถียงกันสนั่นหวั่นไหวแล้วครับ จนขี้คร้านอ่านหมดแล้วครับบ่มีหยังดอก อ่านบ่เบิดเลยล่ะ หรืออยู่ในนี้ก็ตามครับแม่นผู้ใด FC อยากเว้าแบบใดเว้าจั่งใดเว้าเลยเด้อครับ ของผมบ่เป็นหยังดอก แต่ว่าก็มันอยู่ในกรอบเด้อครับ เพราะว่าบางเทื่อเนี่ยเขาล่อให้คนมาด่าเขาเพื่อสิไปฟ้องเอาเงินก็มีเด้อ บางคนซุมื้อมันเฮ็ดซุอย่างซุแนวเด้ครับ เพื่อสิให้ได้เงินมา บางคนก็ไปตกหลุมล่อเขาก็นี่เตือนด้วยความหวังดีนะครับด้วยความระมัดระวังซุมื้อนี่มันมีหลายรูปแบบครับ รูปแบบเฮ็ดให้ FC ศูนย์แล้วก็มาให้มาว่าถล่มตัวเจ้าของแล้วก็สิมาฟ้องร้องเอาจั่งซี้ แบบนี้ก็มีเด้อครับเด้อ เพราะว่ามันเส้นทางหาเงินมันมีหลายแนว เฮ็ดให้ปั่นกระแสในโลกโซเชียล บางเทื่อก็งานเจ้าของบ่มีก็เฮ็ดให้คนเบิ่งคนจั่งซั้นจั่งซี้ติครับ ว่าเพื่อให้เบิ่งเพจเบิ่งอันนี้ช่องโตเจ้าของจั่งซี้แหม ให้คนมาติดตาม เพื่อสิอยากได้เงินในจั่งซั้น พอคนเบิ่งหลาย คนแชร์หลาย คนเว้าหลายก็จั่งซั้นเด้ครับ เป็นกลวิธีอย่างหนึ่งเด้อครับเด้อ มีหลายๆแพลตฟอร์มนี่ก็มีคนอยากให้ทัวร์ลงตัวเจ้าของเพื่อสิให้คนมาเบิ่ง คนไลค์คนแชร์หลายๆ แปลกอยู่เด้ครับเด้อ คนมันสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้หรอกครับ อย่างที่เห็นก็เบิ่งเอาโลดครับ ว่ามีจั่งซั้นบ่เนาะครับเนาะ บ่ได้ไปว่าเฮา บ่ได้ไปใส่ร้ายไปใส่หยังเพิ่นน่ะครับ สำนักข่าวใหญ่ๆเขาเจ้าเขียนมาเองน่ะ เบิ่งโลดครับ ผมบ่อยากเอาดอกคลิปมา สิมานั่นมานี่ สิมา ผมบ่ได้ไปคัดลอกคลิปเพิ่นมาครับ แค่เบิ่งซื่อๆส่ำนั้นก็พอครับ ถ้าเฮาบ่ฮักเฮาซังหรือว่าหยัง เฮาก็อยู่ในใจครับ เฮาบ่ต้องไปแบบดิ้นตามเขา ฮ้อนตามหลายบ่ได้เด้อครับเด้อ เฮาก็แค่เบิ่ง หรือบ่มักก็บ่เบิ่ง มันก็แค่นั้นครับ ส่วนข่าวใหญ่ๆเพิ่นสิเขียนแบบใด เพิ่นสิถืกอิหยังบ่ถืกหยัง อันนั้นก็เพิ่นก็คงสิฮู้ล่ะครับว่าคำใดที่เฮ็ดได้หรือบ่ได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าสำนักข่าวใหญ่ๆนี่ผมบอกเลยเด้อ บางเทื่อมันก็เป็นการดันซอยเด้อครับ เขียนข่าวซอยเพิ่นจั่งซี้ ให้คนนี่ โอ้ วิธีต่างๆเยอะแยะครับ อยู่ที่สิเฮ็ดดีหรือบ่ดีครับ เรื่องจริงเป็นจั่งใดทุกคนรู้ดีครับ คนเห็น สุดท้ายไผเจ็บบ่เจ็บก็เบิ่งเอาโลดครับ มันก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเจ้าของเว้าออกมาแล้วล่ะครับ ถูกต้องแล้ว บ่ต้องอยากอายแล้วนะครับ ตอนนี้มันเปิดหน้าแลกกันแล้วครับ